วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับเวลาเราเปิดกระติกน้ำนะครับเก็บง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ผมก็ได้จ้างรถไถนามาปั่นนาให้ครับ ที่นาที่เราปั่นตรงนี้ก็เป็นแปลงเพาะกล้าของเรานะครับ ที่เราใช้เป็นแปลงเพาะกล้า เพื่อนำไปปลูกให้ลูกค้าที่จ้างเรามาเพาะกล้าให้แล้วก็เราไปปักดำให้ครับ ก็เหลือเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับของเราตรงนี้นะครับกล้าพันธุ์ของเราก็ได้เพาะไว้นะครับตรงนี้ครับ สำหรับปลูกพื้นที่ตรงนี้นะครับแปลงเพาะกล้าข้าวของเราครับท่านผู้ชมครับ พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ กล้าพันธุ์ก็เป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยนาปีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบวันในการเก็บเกี่ยวนะครับพื้นที่ก็ประมาณหนึ่งไร่ครับ แปลงเพาะกล้าชำแปลงเพาะกล้าข้าวของเราครับ ตรงนี้ก็ ปั่นเรียบร้อยแล้วครับน้ำยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวก็มาปั่นอีกหนึ่งรอบครับท่านผู้ชมครับนี่ดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ครับท่านผู้ชมเห็นกระติกน้ำไหมครับ บางคนบางท่านบางหลายๆท่านก็จะใช้กันอยู่นะครับของผมก็ใช้กระติกน้ำตรงนี้แหละครับ นี่ครับมาดื่มคนเดียวครับท่านผู้ชมครับมาดื่มคนเดียวกินคนเดียวนะครับ นี่ครับกระติกน้ำแบบนี้ ก็จะเจอปัญหาบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมบางคนที่เปิดฝากระติกน้ำไว้แล้วครับ ไม่มีที่เก็บไม่มีที่ไว้นะครับบางคนอาจจะ วางพื้นก็กลัวจะเปื้อนนะครับ จะหงายก็ลำบากนะครับวันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับเวลาเราเปิดกระติกน้ำนะครับเก็บง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ เก็บง่ายๆนะครับเปิดออกมาแบบนี้นะครับเทคนิคนี้ผมใช้มานานแล้วครับวันนี้ก็จะมาบอกกับท่านผู้ชมนะครับเปิดมาวันนี้ครับเอาจะเก็บไว้ก็นี่ครับ วางไว้แบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำกระติกน้ำแข็งกระติกเครื่องดื่มต่างๆนะครับไม่ว่าเราจะแช่เย็นกระติกใบใหญ่ๆนะครับที่เราได้แช่น้ำแข็งใส่เครื่องดื่ม ไว้เที่ยวไว้ไปปิกนิกอะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้หมดนะครับง่ายๆครับเวลาเราจะปิดครับก็จับตรงนี้เลยครับ จับตรงนี้มาปิดแบบนี้เลยนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาที่วางที่อื่นนะครับนี่ครับ เปิดมาแบบนี้ นี่ครับ วางแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆครับคลิปนี้สั้นๆนะครับก็นำมาฝากกับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมใช้มานานแล้วครับ แต่วันนี้คิดได้ก็นำเทคนิคนี้มาบอกกับท่านผู้ชมนะครับ วิธีเก็บฝากระติกน้ำกระติกแช่แข็ง โดยไม่ต้องไปวางพื้นโดยไม่ต้องไปหงายแล้วก็เป็นการเปื้อนนะครับ ก็ง่ายๆครับเอาดูอีกทีนะครับ นี่ครับกระติกแบบนี้นะครับกระติกแช่แข็งกระติกน้ำครับเปิดฝามา ครับเปิดฝามาครับ วางปั๊บอ่าแบบนี้เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะ ตกพื้นไม่ต้องห่วงว่าเราจะต้องวางกับพื้นนะครับท่านผู้ชมครับ ปิดไว้ก่อนครับ เอาครับ นี่ครับ ปั่นนาของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นำเทคนิคดีๆคลิปดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ในการเปิดฝา กระติกแล้วก็เก็บ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ